สวัสดีครับ ผมฆาแวนKhamdee เกษตรกรมืออาชีพวันนี้ จะนำพาทุกท่านเพื่อนๆพี่น้องไม่ว่าจะเป็นชาวเกษตรกรหรือเพื่อนๆในทุกภาคส่วนมาเที่ยวชม ตรงนี้สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งชื่อว่าวัดถ้ำน้ำ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลเขาขวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ที่นี่มีประวัติเก่าแก่อย่างไรผมจะเล่าคร่าวๆเท่าที่พอจำได้นะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นคนในพื้นที่คนหนึ่งซึ่งบ้านอยู่ ไม่ห่างจากนี้มากนัก เดิมทีตั้งแต่เด็กๆผมก็เห็นพื้นที่ตรงนี้ เรียกว่าถ้ำน้ำมันมีความพิเศษยังไงถ้ำน้ำอันนี้มันจะมีน้ำลอดภูเขา จากฝั่งทิศตะวันตกไปถึงทิศตะวันออก แล้วขณะเดียวกันน้ำที่ลอดภูเขาเนี้ยก็ใช้ในภาคการเกษตรได้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งภาคตะวันตกก็มีการ ทำนาแล้วน้ำที่เหลือจากการทำนาก็ ไหล เข้ามาที่ถ้ำน้ำแห่งนี้ แล้วก็ไหลสู่ทางทิศตะวันออกของถ้ำน้ำแล้วชาวนาที่อยู่ฝั่งทิศตะวันออกเขาก็นำน้ำอันเนี้ย เข้าไปใส่นาแล้วก็ทำนาทำสวนกันแล้วแต่บริบทของมัน แล้วขณะเดียวกันในถ้ำแห่งนี้ ก็จัดไว้สวยงามมีการจัดการอย่างดีบริหารอย่างดีมีติดไฟมีทางเดินมีเครื่องอำนวยความสะดวกพอสมควร ทำให้น่าท่องเที่ยวและน่าศึกษาตั้งแต่เราเข้ามาเราก็เห็นมีน้ำอยู่ด้านล่างพื้นด้านล่างอันนั้นคือน้ำส่วนที่ไหลผ่าน ไหลผ่านถ้ำเป็นด้านล่าง ที่อย่างที่บอกให้ฟังจาก จากฝั่งทิศตะวันตกของถ้ำ ของภูเขา เพื่อลอดถ้ำน้ำนี้ไปสู่ทิศตะวันออก แล้วเพื่อใช้ในภาคการเกษตรส่วนในถ้ำนี้ตรงช่วงที่น้ำไหลผ่านก็จะชุ่มเย็นน่าสบาย ช่วงหนึ่งที่เป็นส่วนที่สูงขึ้นมาอาจจะร้อนนิดนึงแต่ก็มีการติดพัดลมไว้ให้ แล้วขณะเดียวกันที่เห็นน้ำไหลตกลงมาบ้างเป็นช่วงๆอันนั้นคือน้ำที่ไหล ระหว่างร่องหินลงมาซึ่งข้างบน ข้างบนถ้ำทั้งที่เหนือขึ้นไปจะเป็นภูเขาซึ่งมีต้นไม้อยู่เยอะพอสมควร ถึงฤดูฝน น้ำที่ตกลงมาจากฝนก็มาสู่ต้นไม้แล้วก็ เข้ามา ที่ชั้นดินแล้วก็ผ่านมาตกลงที่ถ้ำจะ น่าดูตรงนี้นะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งที่น่ามาเที่ยวชม สวยงามร่มรื่นแล้วก็มาง่ายเช่นพี่น้องจะมาเที่ยวสวนผึ้ง ก็เป็นทางผ่าน แล้วจากกลับจากสวนผึ้งเราก็สามารถผ่านไปไหว้พระก่อนได้มาชมธรรมชาติอันสวยงามข้างในนี่ก็มีแบ่งเป็นซองย่อยไม่ว่าจะเป็นถ้ำ นาคราชหรือจะเป็นถ้ำ พระแม่กวนอิม ก็มีมีหลากหลายให้ให้เรามาดูกัน มาเที่ยวชมกัน ใครว่างผ่านมาก็เชิญมาแวะเที่ยวกันครับ สวัสดีครับ